ไปทำอะไรไปทำอะไรตรงนั้นอะ
ทำอะไร พี่หนูทำอะไร
พี่จะทำประตูนี้ให้พัง
โห
หนูทำไงไหนทำให้พ่อดูซิอ่ะ
เอา
ทำไงอ่ะ
ไหนทำไงโอ้
อืม
บอกบอกกับย่าไว้นะย่า
ถ่ายไว้นะ ให้ย่าดู ถ้าประตูมันพังเนี่ย เพราะว่า
ไม่ได้เลยกินแต่ขนมอัญญามันไม่ให้หรอกไม่กินข้าว
หลานเขานะ หลานชื่ออะไรทำพัง พีอืมโอเค ยอมรับนะ เดี๋ยวให้แม่มก แม่มด เดี๋ยวให้แม่มดเสกเลยนี่ แม่มด แม่มดเสกเลยเร็ว
ไม่มดดูของกินอัญญามันอยากกินอันนี้
แม่หมอ
บอกว่าไม่ให้กินหรอกไม่กินข้าวร้องเลย
แม่มดมาแล้ว
เดี๋ยวแม่มด
แม่มดก็เดินไม่ค่อยจะ
แม่มด เดี๋ยวแม่มดอีกคน
มันดราม่าเก่งมากตัวเนี้ย
เป็นไรลูก
เรียกร้องความสนใจ เขาอะอาหยิบขาไก่ให้พี่ทีกิน แล้วเขาเห็นปุ๊บเขาอยากกินด้วยแล้วบอกเขาว่าไม่ให้กินหรอกไม่กินข้าว
อืม
โอ้ยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยดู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 ดราม่า
ด่าว่าด่าว่าอุ้ยอ้วนมีเขาก็รู้กันแล้ว
ไหนเอามาชิ้นหนึ่งดิ
เฮ้ย
พี่นุชแกะมาสิชิ้นหนึ่ง
เธออย่ามาล่อลูกนะ
เราไม่ล่อหรอกเรากินของเราเอง เราไม่ล่อหรอก
เราไม่รู้อ่ะ
เราไม่ได้ล่อลูก
เนี่ยพ่อมันอย่างเงี้ย แล้วถ้าน้องพีจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้แปลกนะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่ได้กินลูกหนูไม่กินข้าวหนูจะไม่อดกิน
อุ้ยเจ็บปะหนูเจ็บมือตรงไหนนะไม่รู้แล้ว
ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้ใจดีสู้เสือ อันนี้ทำละเริง <laughs> ตีละเริงตีละเริง
เฮ้ย
เอ๊ะ
เจ็บมือ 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 เจ็บมือ
เจ็บมือเจ็บมือเจ็บแขนเจ็บแขนไหนเจ็บแขนทำไงเจ็บแขน
เจ็บแขนทำไงนะ
เจ็บแขนเจ็บแขน
โอ้ย
ไปมาไปมา
น่ารักจังเลย น่ารักจะอยากจะหยิบขาไก่ให้มันกินแต่รู้สึกว่า ไม่ได้
แพ้นะเธอจะแพ้นะที่รักถ้าเธอหยิบขาไก่ให้เขากินน่ะ。